สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล แมตช์นี้ก็เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวจริงๆ แต่เมื่อผลมันออกมาแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับตามนั้น ทีนี้มาดูสถิติที่น่าสนใจของแมตช์นี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของอัตราการครองบอลนะครับ แมตช์นี้ไทยครองบอล ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงคโปร์เนี่ยครองบอลอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงของเราทั้งหมดนะครับ มีโอกาส สามสิบห้า ครั้ง เข้ากรอบ สิบสาม ครั้ง แต่ว่าเราแปลงมาเป็นประตูนะฮะ ได้แค่ สาม ประตู ในขณะที่สิงคโปร์นะครับ มีโอกาสยิงทั้งหมด เก้า ครั้ง ตรงกรอบ สอง ครั้ง แต่ว่าเขาเนี่ยได้ หนึ่ง ประตู ซึ่งในแมตช์นี้นะครับ ทางเว็บไซต์นี้ได้ยกให้ธีราทรครับ เป็น Man of the Match และได้คะแนนไปสูงถึง แปดจุดเจ็ด เลย ในส่วนของรายละเอียดแมตช์นะฮะ ผมเกริ่นที่เท่านี้ก็พอ ทีนี้เราไปฟังคอมเมนต์จากทั้งอาเซียน เกาหลี และญี่ปุ่นนะครับ มาดูซิว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นยังไงกับแมตช์นี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวเวียดนาม เขาบอกว่าไม่เป็นไร คุณทำดีแล้วประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยังเป็นของชาวเวียดนาม ไทยแลนด์ อีกแค่ประตูเดียวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวสิงคโปร์ เสียใจด้วยนะ ไทยแลนด์ ครั้งหน้าเอาใหม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวอินโด เกือบไปแล้ว ไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม เบอร์ สิบสาม ไทย รู้วิธีการยิงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวอินโด น่าเสียดาย เกาหลีชนะลูกเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวสิงคโปร์ โอเคล่ะ ฉันจะไปเที่ยวไทยในวันหยุดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม อีกแค่ประตูเดียว ใกล้เคียงมาก เสียใจด้วยนะ เพื่อนชาวไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม ไม่เลวแล้วไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวสิงคโปร์ ประตูอิกซานสวยมาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโด พยายามได้ดีแล้วไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวเวียดนาม ลูกเดียวเองชาวไทย อย่าเสียใจกับตัวเองเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม ไม่เป็นไรนะไทยแลนด์ เราสองประเทศต่างก็ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ พัฒนาขึ้นใหม่ในครั้งหน้า คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวอินโด เสียดาย แพ้ head to head คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนาม ไทยโชคร้ายมาก พลาดโอกาสจะเป็นประตูมากมาย ไทยน่าจะชนะ หกหนึ่ง และผ่านเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นของชาวเวียดนาม นี่คือความโหดร้ายของฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยังเป็นของชาวเวียดนาม น่าเสียดายไทยแลนด์ อีกแค่ประตูเดียวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ยังเป็นของชาวเวียดนาม คุณพยายามอย่างหนัก และมาได้ไกลแล้ว ในตอนจบมันไม่สำคัญหรอก แต่ก็นะ นี่คือฟุตบอล ขอบคุณที่เข้าร่วมจนถึงรอบสอง ไทยแลนด์และสิงคโปร์ เจอกันอีกทีสิ้นปีนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวสิงคโปร์ อิกซานฟานดิทำให้ไทยแลนด์ใจสลาย คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนาม การยิงของหมายเลขสิบสามตอนทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่หกทำให้ฉันถึงแม้จะเป็นคนเวียดนามก็ยังเศร้าแทนเสียใจด้วยนะเพื่อนชาวไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนาม ยิงสามสิบห้าครั้งแต่ได้สามลูกแล้วก็แนบอีโมจิเหงื่อตก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดเวียดนามตกรอบมาเลเซียตกรอบไทยแลนด์ตกรอบเพื่อนกันตลอดไป คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนาม น่าเสียดายโอกาสจ่อๆสองครั้งแต่ไม่ชนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนามไทยแลนด์รอเวียดนามก่อนนะเวียดนามกำลังจะเตะเป็นพิธีกับอิรักเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านพร้อมกัน อ่ะก็คือคู่เวียดนามเนี่ยยังไม่เตะนะฮะแต่ถึงแม้ว่าเวียดนามจะชนะอิรักก็ตกรอบอยู่ดีนะครับเพราะว่าคู่อินโดกับฟิลิปปินส์เนี่ยอินโดชนะไปแล้วแต้มเพียงพอจะเข้าเป็นอันดับสองไปแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังเป็นของชาวเวียดนามทันใดนั้นคนเวียดนามหลายล้านคนก็ได้นอนเร็วอีกครั้งแล้วก็แนบอิโมจิยิ้มนะฮะอันนี้ผมตีความว่าคือเวียดนามเนี่ยเขาลุ้นไทยแต่พอไทยตกรอบเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเดี๋ยวสิงคโปร์แพ้ได้ไง คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดไทยแลนด์ที่ไม่มีศิวกรภูอุดมก็อยู่ในระดับเดียวกับหมู่เกาะมารีนาเท่านั้น อ่ะก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ชาวเกาหลีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูช็อตเด็ดช็อตนี้ก่อน อันนี้นะครับเป็นช็อตที่ซนทำท่าชู สามศูนย์ ในตอนครึ่งแรก รู้ไหมครับทำใส่ใคร ทำใส่กองเชียร์ชาวจีนฮะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าช็อตนี้นะครับโคตรฮานะฮะแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าแมตช์นี้จีนจัดเกมรับมาดีมาก คือถึงแม้เกาหลีนะครับจะครองบอลได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสยิงไปได้แค่ สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นและตรงกรอบแค่ สอง ครั้งเกาหลีก็เลยชนะแมตช์นี้นะครับไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ส่วนจีนนะครับมีโอกาสยิงแค่ สอง ครั้งและไม่ตรงกรอบเลยสรุปก็คือแมตช์นี้นะครับเกาหลีเนี่ยพับสนามบุกใส่จีนแต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยมีน้อยมากเพราะว่าจีนเนี่ยจัดรถบัสมาดีมากนะครับคือขนาดที่ว่าโดนยิงนำไป หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยก็ยังจอดรถบัสแน่นเหมือนเดิมผมให้ดูช็อตนี้ครับ เห็นไหมฮะผู้เล่นจีนในกรอบเขตโทษมีแปดคน คือไม่ว่าในแมตช์นี้นะครับผู้เล่นเกาหลีคนไหนหรือแม้แต่ซนเฮงมินนะฮะจะเลี้ยงกระชากไปตรงไหนก็จะเจอแต่ผู้เล่นจีนครับแทบไม่ได้ง้างยิงเลย แล้วในแมตช์นี้นะครับผู้เล่นจีนเนี่ยเตะหน้าเกลียดใส่ซนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองสาม จังหวะ ก็คือจีนแมตช์เนี้ยจอดรถบัสคือแน่นโคตรๆนะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์คร่าวๆของคู่เกาหลีกับจีนที่จะสังเกตได้ว่าทำไมสกอร์มันถึงออกมาต่ำนะฮะอ่ะทีนี้มาดูคอมเมนต์ของชาวเกาหลีครับหลังจากจบคู่ของตัวเองว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นกันยังไงนะครับมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าแม้ว่าจีนจะพากันอุดทั้งหมดแต่มันก็ยังอยู่ใต้เท้าของซนฮึงมิน คอมเมนต์ต่อมาครับจีนจะถูกแบนจากการเข้าร่วมเกมระดับนานาชาติในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาอาการบาดเจ็บของควางฮีชานยังไม่หายดีทำไมเขาถึงถูกส่งลงไป คอมเมนต์ต่อมาฉันดีใจที่ผู้เล่นเราไม่ได้รับบาดเจ็บ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลจีนไม่ได้มาตรฐานแย่ทั้งผู้เล่นและทักษะ คอมเมนต์ต่อมาครับการเลี้ยงบอลไม่สำคัญคุณต้องทำประตูด้วยเราควรชนะ สามศูนย์ แต่เราแทบไม่ได้ยิงเลยต้องขอบคุณลีคังอินที่ช่วยให้เรารอดมาได้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบผลคู่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับคอมเมนต์แรกของชาวญี่ปุ่นกล่าวว่าก่อนที่นายอิชิอิจะเข้ามาเป็นโค้ชพวกเขาแพ้ให้กับจีนในการแข่งขันแบบตัวต่อตัววันนี้เรายิงได้แค่สามประตูเท่านั้นดังนั้นการเสียหนึ่งประตูในครึ่งหลังจึงเป็นเรื่องที่เจ็บปวดไทยมักเสียสมาธิในครึ่งหลังมาตลอดแต่วันนี้พวกเขาไม่ยอมแพ้และบุกจนจบเกมถ้าเราปรับปรุงความเด็ดขาดผมคิดว่าเราสามารถผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายได้โชคดีประเทศไทย จะสังเกตได้ว่าคนนี้นะครับเขาใช้คำว่าเราอ่าในการเรียกประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาครับมันเหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นในสมัยก่อนแม้จะสร้างโอกาสได้มากมายแต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้และมักเสียประตูด้วยการถูกบอมลึกจากในแดนของศัตรูอีกเพียงก้าวเดียวแท้ๆพูดตามตรงฉันจะไม่บ่นที่เกาหลีใต้น่าจะยิงได้มากกว่านี้ฉันเชียร์ไทยแต่อาจเป็นเพราะบอลโลกมันยังเร็วไปสำหรับประเทศไทยฉันขอบคุณทีมชาติญี่ปุ่นที่ยังทำให้เราได้เพลิดเพลินกับฟุตบอลโลกส่วนประเทศไทยจงฝึกฝนและเตรียมตัวใหม่ในครั้งหน้าแล้วเรามาไปฟุตบอลโลกด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาฉันดูสดประเทศไทยน่าจะได้ประตูมากกว่านี้ฉันเดาว่าไทยคงจะกดดันตัวเองมากเกินไปคอมเมนต์ต่อมาครับพวกเขาดูเหมือนกำลังจะได้อีกประตูหนึ่งจริงๆแต่ก็ไม่ได้ตอนที่พวกเขาเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งไทยยังคงมองไปข้างหน้าและทำเพิ่มได้อีกสองประตูพวกเขาสร้างโอกาสได้มากมายแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ดีพอเสียดายที่เสียประตูนั้นอย่างไม่จำเป็นคอมเมนต์ต่อมาครับน่าเสียดายจริงๆเรามาได้ไกลขนาดนี้ทั้งที่อยู่ในกลุ่มที่ยากลำบากขอขอบคุณนายอิชิอิเป็นอย่างมากสำหรับการทำงานหนักของคุณสุภโชคเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่จะเป็นเอสในอนาคตของประเทศไทยและหวังว่าสุภโชคจะเติบโตขึ้นและนำเราไปถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย อันนี้นอกรอบนิดนึงนะฮะคือนอกจากเขาจะใช้คำว่าเรากับประเทศไทยแล้วนะครับเขายังมองว่าสุภโชคเนี่ยถ้ายังพัฒนาฝีเท้าต่อไปเรื่อยๆนะฮะสุภโชคในอนาคตจะเป็น เอส ของประเทศไทยและพาไทยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ตำแหน่ง เอส เนี่ยถ้าเกิดใครอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับก็จะเข้าใจคำศัพท์คำนี้ก็คือผู้เล่นที่สามารถแบกทีมได้นะครับยกตัวอย่างเกาหลีเนี่ย เอส ของเกาหลีก็คือซงฮึงมินอ่ะซึ่งคนญี่ปุ่นคนนี้นะฮะเขามองว่าสุภโชคในอนาคตมีโอกาสเป็น เอส ของประเทศไทยและสามารถพาไทยนะครับไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้คอมเมนต์ต่อมาครับนี่เป็นการตกรอบที่ใกล้เคียงมากอย่างไรก็ตามประเทศไทยอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วและหากพวกเขายังคงเติบโตแบบนี้ในอีกสี่ปีข้างหน้า พวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันผิดหวังจริงๆเราพลาดโอกาสชี้ขาดมากมายฉันอยากให้ทีมชาติไทยที่นำโดยโค้ชอิชิอิมีผลงานดีกว่านี้และอยากให้จีนประสบกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ สรุปก็คือชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับเขาอยากให้ไทยผ่านเข้ารอบและอยากเห็นความล้มเหลวของจีน คอมเมนต์ต่อมาครับไทยมีโอกาสเยอะและคนไทยคงจะผิดหวังแต่ในทางกลับกันจีนก็ทำได้ดีโดยเสียเพียงประตูเดียวในการเจอกับเกาหลีคอมเมนต์ต่อมาครับการเสียประตูให้กับสิงคโปร์นั้นเจ็บปวดเกินไปนายอิชิอิจะถูกไล่ออกหรือไม่ นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่มีการหยิบยกมาจากทั้งแฟนๆอาเซียนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นถ้าจะให้สรุปรวมๆนะครับถ้าเป็นอาเซียนถ้าเป็นอินโดเนี่ยก็จะมีทั้งให้กำลังใจแล้วก็สายคนป่าเพียงแต่ว่าวันนี้นะฮะคนป่าเนี่ยอาจจะออกจากป่ามาเยอะหน่อยเพราะวันนี้นะครับมันเป็นวันที่อินโดเนี่ยเขาผ่านเข้าสู่รอบสามซึ่งเป็นทีมเดียวในอาเซียนนะครับส่วนของเวียดนามฮะก็จะออกแนวให้กำลังใจแล้วก็จริงๆเนี่ยชาวเวียดนามเนี่ยเขาร่วมลุ้นไปกับเรานะฮะตอนที่กำลังแข่งอยู่ ชาวสิงคโปร์นะครับก็จะออกมาชื่นชมผลงานของอีซานฟานดิ ส่วนของเกาหลีนะครับก็จะเสียดายที่ยิงได้แค่ประตูเดียวซึ่งมันไม่สาแก่ใจแฟนบอลเกาหลีแน่นอนครับอันนี้อาจจะรวมไปถึงนักเตะเกาหลีด้วยส่วนชาวญี่ปุ่นนะครับพวกเขาเนี่ยก็เชียร์ทีมชาติไทยเหมือนกันและคิดว่าถ้าแนวโน้มของทีมชาติไทยนะครับมันยังเป็นกราฟขึ้นแบบนี้ โอกาสไปบอลโลกในครั้งหน้าของไทยเนี่ยมีสูงมากๆเอาจริงๆนะฮะในความเห็นส่วนตัวผมนะถ้าลูกโซ่ไม่เจ็บผมว่าในนัดเจอจีนเนี่ยเราชนะไปแล้วส่วนในนัดสิงคโปร์นะครับเราน่าจะยิงได้มากกว่านี้ก็น่าเสียดายเนาะที่ทางขวาเราเนี่ยมันอ่อนลงไปนะครับเพราะว่าการขาดหายไปของมิเกลสันส่วนเรื่องกองหน้าครับผมว่าในอนาคตเราอาจมีข่าวดีเรื่องจูดเบลเพราะวันนี้น้องก็เข้ามาดูเกมใช่ไหมฮะในราชมังคลา ผมคิดว่าการที่น้องเขาเห็นทีมชาติไทยนะฮะจบสกอร์ไม่คมแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีคันไม้คันมือกันบ้างแหละนะฮะ อ่ะถึงแม้ว่ารายการต่อไปของทีมชาติชุดใหญ่นะครับจะเป็นรายการอย่าง เอ เอฟ เอฟ หรือแม้กระทั่งเป็นรายการที่จะเตะในอาเซียนเนี่ยน้องอาจจะยังไม่มานะฮะแต่ผมคิดว่าถ้ามาดามแป้งนะครับยังคงรักษาระยะที่ใกล้ชิดกับน้องเอาไว้เนี่ยไม่แน่ครับในการคัดบอลโลกครั้งถัดไปนะครับทีมชาติไทยอาจมีผู้เล่นชื่อจูดเบล ก็คือเราจะมีอาวุธเพิ่มนะครับและสำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยนะครับก็คือ เอ เอฟ เอฟ อันนี้เป็นชื่อเก่านะฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นว่าไทยเราเนี่ยจะส่งชุดไหนไปเพราะว่าตอนนี้นะฮะมีหลายกระแสมากๆและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถึงแม้ว่าครั้งนี้ไทยจะยังไม่ได้ไปบอลโลกไม่เป็นไรครับมาพัฒนากันต่อแล้วในครั้งหน้าเราจะก้าวไปแบบมั่นคงและไปบอลโลกแบบภาคภูมิใจครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเอาไว้ยังไงเจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ